โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอา อาหารกลางวันยายชมพู่ พุ่นนะมาเบิ่งอันนี้โอ้ยพุ่นนะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่สตอนอและขนมเส้นใส่ถั่ว มีอันผักกระเดาแก้มเด้มื้อนี่สิบอกให้แล้วก็มีผักนี่ล่ะผักซี่ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้องสุกูสู่คนอันนี้ก็เป็นอันท้องรากทรายเบิ่งก้างมัน ก้างมันนี่กินได้เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ก้างมันกระดูกมันนี่กินได้เหมือนมันกรอบไงจ้ะ มันกรอบแบบว่าเลิศสะแมนแตนพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นนะ มันใส่ถาดบ่หมดเดี๋ยวมันสิโดนตำบักหุ่งถ้าโดนตำบักหุ่งแล้วมันสิย่มมันสิบ่กรอบไงพี่น้อง เลิศสะแมนแตนเลยบ้านหนึ่งสิกินนั่นแคบหมูแคบไก่ สั่งเพิ่นส่งมา4 มื้อแล้ว4 มื้อกว่าจนป่านนี้บ่ทันได้ฮอดมันเงินเน่าแล้วบ่แคบหมูแคบไก่ยายชมพู่อะ คันบ่เน่าก็ย่มหมดแล้วว่าเอ้า <laughs> ว่าสิกินโชว์จะได้มื้อนี้แคบหมูแคบไก่สั่งเพิ่น จนป่านนี้บ่ทันได้อยู่พี่น้องคือสิบ่ได้กินดอกเอ้า เลิศสะแมนแตนเลยกินอันนี้ไปก่อนนี่เห็นบ่ หิมะบัดที่นี่มากินนำกันพี่น้องพี่น้องตำบักฮุงตำบักฮุงซื่อๆนี่พี่น้อง
คำน้อยมันบ่สะใจต่อคำใหญ่มันแซ่บ กัดมือเจ้าของ ครับกัน กรอบ รส สะเดา แม่ดอกสโน บานพราวแม่ดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ ผู้หญิงอะไรแม้หน้าทะเลนก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน มองความสวยตลอดวัน ทิ้งความกากัน จนรักไม่ลงเขางอเสียเมื่อไหร่ <laughs> เพราะคนสูงใหญ่ มันดังเสาธงโบติดลิขสิทธิ์ไปซะเนาะ <laughs> จะติดลิขสิทธิ์เพิ่นได้อยากร้องเพลง มา นั่นเลิศสะแมนแตนพวกคุยแล้วว่าที่นี่ อาคง แล้วนักกันโป้งนักกันสิ มันเป็นจังไง เราซ้อนกันแต่มาแล้วมาแล้ว ซ้อนมาสุดตรงนี้ ตอนนี้แถมผงชูรสได้เนี่ย ผงชูรสตาอิโนโมโตะ แต่ตอนนั้นแหละ เขีย เขียนุ่ม นะ กินตึกอัน ในถั่วดินมัน ถั่วดินขั่ว แซ่บ แซ่บหน่อยลืมสูบเส้น ขอสูบเส้นก่อน นะ ไปสูบเส้นโซ่เลยบัดทีนี้มันกระเด็นกระรอนเส้นหนาเส้นตายกันแล้วบัดทีนี้ โอ้ยพี่น้องเลย จะมันยุ่งยากลำบากเนาะกินข้าวนี่ <laughs> โอ้ยไม่ต้องนี่ ต้องทวนนี่ สุดยอดเผ็ดคัก เลิศสมันแตน นั่นเลิศมันน่ะเลิศโอ้พี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ โอ้ ขอบคุณขอบคุณ แบบ คนอิน คนอินกับสตอเข้ากันค่ะ สตอน้อยแหละ กินแล้วสิได้แหลกที่ยาสันพู กินสตอละลายเลยพวกเจ้า มันคักจ้ะ พอดีมันมันค่ะ มันยกรอง ฟักทองแตงไทย สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ เพละเพละก็ไม่น่าน้อยใจเอิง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  มันน้อยใจน้อยใจ เลิศ มันคักซะ เลิศสำเร็จ คักอีหลีนี่เลิศสำแตน เข้ากันคัก โอ้ เดี๋ยว ปลาแซลมอนทอดกรอบ ของหนักสั้น กระดูกกระเยื่อกินได้มาก เบิ่ง เลิศสมันแต่ แซ่บ แซ่บค่ะ ส้มตำ ใส่นั่นไหม ใส่ถั่วดิน มันละมันใส่ถั่วดินกับอัน เพื่ออย่างกับ สตอนอแรก สุดยอดเลย ทุบเส้นนี้ก่อน แซ่บ นี่เขาตา แสบตาแต่ละบาทที่นี่ แสบตาแสบตา